ครับสวัสดีครับ ก็นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับนี่ครับพี่ธนันธนันมาแล้วครับ ไปอาบน้ำดูที่พักเรียบร้อยครับผมก็มารวมกันนะฮะ บริเวณที่หน้าองค์ปู่ปฏิจิตนาคราชครับ อ่า
ตอนนี้ผมว่าดีใจที่สุด
นี่ฮะ
เอาไม่บอก
วันนี้
ไม่บอก
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
อ่า
นะครับมีเซอร์ไพรส์ผมด้วย
ปูปูเช้าผมเสียบเลยนะ
มอบเสื้อด้วย
ก็วันนี้ก็มี
ผมรับแทนก็ได้นะครับ
ยูทูบเบอร์ก็มารวมกันนะฮะ
ผมเห็นป้ายอันใหญ่ๆแล้วผมอยากรับมากเลย
พอดี อย่างที่ทราบครับปู่มุนีก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรีอานะครับ
อ่า
แล้วก็จำหน่ายรีอาครบ หนึ่งพัน กล่องนะฮะเราก็จะมีโบนัสให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โหนะฮะได้ หนึ่งพันกล่อง
หนึ่งพันกล่องครับ
หนึ่งพันกล่อง
อันนี้เป็นโบนัสต่างหากที่ไม่เกี่ยวกับ
อืม
คอมมิชชั่น
ไม่เกี่ยวกับคอมมิชชั่นนะคะเป็นโบนัสต่างหาก
ปกติขายปุ๊บก็จะได้คอมมิชชั่นต่อกล่องอยู่แล้วนะครับผมกล่องละเก้าสิบบาท นะฮะส่วนของปู่เนี่ยจริงๆจะถึง สองพัน แล้วเนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวให้ให้ บอสนุเป็นคนมอบ นะครับ
เอาปู่เชิญครับ
อืม
ก็วนกันไปวนกันมา
ขายผลิตภัณฑ์ลีอานะฮะลีอานะฮะ ก็ได้โบนัส
แอลกอฮอล์
โอ้รับเงินหมื่นหมื่นห้าเลยฮะรับเงินสด หนึ่งพันกล่อง โอ้ย Vios ไม่ได้ยอดเลยเนี่ย
ปู่รวย ในพริบตา
โอ้โหนะหนึ่งพันกล่อง
โบนัสพิเศษ
โอ้รับเงินสดสดเลยฮะ
เลย
อันนี้คือ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์ปู่
เซอร์ไพรส์ปู่ฮะ
เพราะว่า สถานการณ์นะคะมันก็เลยทำให้ไป ไปมอบกันไม่ได้ก็เลยวันนี้
เซอร์ไพรส์นะคะ
ก็ตามมาเซอร์ไพรส์นะคะอันนี้เป็นเป็นโบนัสพิเศษที่บริษัทให้นะคะก็คือเป็นการส่งเสริมการขายที่นอกเหนือจากคอมมิชชั่น นะคะก็คือทำยอดอันนี้ให้สะสมสี่เดือนแต่จริงๆปู่ทำได้เยอะกว่านี้จริงๆถ้าทำอีกนิดเดียวก็จะได้สามหมื่นเนาะค่ะแค่นิดเดียวนะคะก็ก็เลยได้โบนัสไปหมื่นห้านอกเหนือจากโบนัสก็มีอะไรบ้างคะปู่ได้เที่ยวได้อะไรบ้างค่ะก็ บริษัทก็ไปเรื่อยๆนะคะ กันไปเที่ยวไปอะไร แต่ในช่วงสถานการณ์ที่ว่าเอ่อมีโควิดมีอะไรเราก็พาไปไม่ได้ เราก็เลยให้เป็นเงินสดแทนนะคะ
บอกเลยครับผลิตภัณฑ์อะไรบอกหน่อยยังไม่รู้เลย
ไม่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  รอบหน้าขอศูนย์อีกตัวได้ไหมครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็คือ รีอาร์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลรูปร่างและก็สุขภาพ ทีนี้ตัวของเราเนี่ยไม่มียาลดน้ำหนักผสมนะคะ มีสารตรวจสารอันตรายทุกอย่างจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของสารสกัดธรรมชาติที่เรานำมาอัดเม็ดนะคะ เป็นเม็ดต่อก็จะช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องรูปร่าง แล้วก็อยากลดน้ำหนัก แต่ว่าออกกำลังกายไม่ได้คุมอาหารไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวช่วยนะคะ ก็จะมีสองตัวเป็นตัวตัวหนึ่งช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย แล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ burn เหมือนเราเดินเดินเราเดินเท่ากับเราวิ่งนะคะ ใช่ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวของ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 บริษัทตอนนี้กำลังพัฒนาสูตรที่เป็นกาแฟที่จะช่วยในเรื่องทั้งสุขภาพ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่กำลังทำอาดีกำลังวิจัยสูตรอยู่ก็น่าจะออกมาเร็วๆสำหรับท่านไหนที่อยากที่จะมีรายได้เสริมหรืออะไรก็ ติดต่อปู่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็
นะครับก็นะครับกราบขอบคุณนะครับ
ประมาณนี้
เอฟ ซี นะครับทุกๆคนเลยนะครับกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนครับ
ฝากสนับสนุนปู่นานๆ
นะครับนะครับนี่แหละครับนะครับถ้าไม่ได้นะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับผมก็นะครับไม่รู้สงสัยต้องไปนะครับเป็นขอทานออนไลน์นะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับก็มีอาชีพนะครับ
ใช่ปู่มุนีมีอาชีพนะคะมีงานนะคะมีรายได้กับวีอาร์ทุกเดือน
นะครับอ่านะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็อยากให้นะครับพี่น้องทุกคนเหมือนผมนะครับอย่าท้อนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคนเรานะครับล้มแล้วรู้จักลุกนะครับอย่าล้มแล้วนอนเลยนะครับ ย้ำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันถูกขีดไว้หมดแล้วแต่เราจะเดินมันไปตามทางนั้นตรงหรือไม่ขยันอดทนซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับเราจะอยู่ได้บนสังคมอย่างมีความสุขครับ
อันนี้นะคะเป็นเป็นพิเศษอีกก็คือว่าช่วยในเรื่องค่ากาแฟค่าอะไรที่ปู่มาดูแลอยู่ในส่วนตรงนี้
โอ้โห
เราอยากได้ภาพ
ก็ ฝากในส่วนของพี่ๆยูทูบเบอร์ในพื้นที่นะคะฝากปู่ด้วยดูแล
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ได้ด้วยหรอกแต่ว่าเผื่อทุกคนอยากได้ภาพ
อืม
ด้วยนะคะ ก็ปู่ก็มาในนามของตัวแทน วี อาร์ นะคะ มีอะไรที่มาสามารถที่จะช่วยอะไรได้ เราก็อยากมาให้กำลังใจกันทุกๆคน
อ่าอันนี้ฝึกไว้ฝึกไว้
ฝึกไว้ฝึกไว้
ฝึกไว้โจ้
อ่าโจ้ฝึกไว้
แล้วโจ้บอกว่าโจ้โจ้จะเอาแบบนี้นะคะ
อะไรถือแทนหน่อยเก็บก่อน
อืม
ก็
อันแน่
เก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียว
ก็หวังว่านะคะรีอาเนี่ยหวังว่าจะได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกันที่นี่นะคะ
ดูเห็นเล้งเนี่ยนี่นี่ไป
เราเราไม่ได้เราไม่ได้หมายถึงว่าเราลงมาการตลาดหรืออะไร แต่ว่าคือเราส่งตัวแทนของเราลงมาฝึกงานในในส่วนงานของยูทูบเบอร์กับปู่ แล้วก็เป็นทีมงานของปู่ทีเนี้ยพอมาแล้วมีความรู้สึกว่าที่นี่ nice กับเรา แล้วก็คือดีกับเราทุกๆอย่าง เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเรามีอะไรที่เราสามารถที่จะมาได้กิจกรรมอะไรที่มาช่วยมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ดีอาร์ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ก็ผ่านทางปู่มหามุนี เลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีคร
ขอับคุณครับ
บ โอ้ยไม่ได้ยอดเลย
ไปปูไปกับผมเลย
โอ้โหตั้งสี่เดือนนะเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ช่วงนี้ สี่เดือนใช่ไหมเนี่ย
สี่เดือน
สี่เดือนโอ้ผมก็ว่าอยู่
สี่เดือน นะครับ
สี่เดือนพันกล่อง
ตั้งแต่
สี่เดือนก็ได้เกือบสองพัน
ผลิตภัณฑ์
ผมของผมเดือนละ
กล่อง
ปู่
กล่องมะเนี่ย
ปู่ปู่ต้องบอกว่าคอมมิชชั่นน่ะปู่ได้เท่าไหร่ด้วย
ครับ
เออ
ครับ
คอมมิชชั่นไม่บอก
คอมมิชชั่นด้วย
โอ้โหนับไม่ทันฮะ
อะ
นะครับ
คอมมิชชั่นเนี่ยปู่ได้
นะครับนับ นับนับไม่ทัน
โอ้โห
นะฮะ
ค่ะ
คอมมิชชั่น
นะครับ
น่าจะเกือบสามแสน
เยอะกว่าครับ
ครับ
โบนัส
นะคะแค่สี่เดือน
ได้ครับได้นะครับน่าอยู่ประมาณนี้เนาะ
ค่ะน่าจะประมาณ
นะครับน่าประมาณนี้
โอ้โหคอมมิชชั่นนะ
เพราะฉะนั้นปู่มหามุนีมีรายได้นะคะมีงานทำค่ะ
นะครับ
ครับผม มีรายได้มีงานทำ
มีรายได้
โอเค
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับคลิปนี้ก็
อาเจ้ายกให้เลย
อ่าเป็นคลิปที่
ป้ายเอาไปเก็บที่บ้านด้วย
บริษัทของผลิตภัณฑ์ลีอาครับลีอา
เอ้ามันเป็นเคส
ลีอานะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่
นะครับเราก็ต้องส่งต่อใช่ไหมได้ดีก็ต้องส่งต่อ
ลดหุ่นนะฮะลดหุ่นหรือว่าเสริมอาหารคือทำให้หุ่น
คนเดียวที่ขายได้ก่อนพวก
ใช่ครับ
มีโจ้เดียวมียอด
ใช่ครับโจ้มียอด
ค่อยๆนี่ค่ะช่องช่องหนึ่งก็มีลูก เอฟ ซี สั่ง
เฮ้ย
มีของ
เดี๋ยวนะ
มัน
คุณเบนซ์ก็มีครับ
เราจะรู้ได้ไงว่า เอฟ ซี เขาสั่ง
คุณเบนซ์คุณ
คอมมิชชั่น
สั่งฮะ
เอ็มเดอร์ได้หมด
โจ้อะ
นะครับ
เอฟ ซีแจ้งมาได้เลยว่าเป็นช่องมาจากช่องใครไม่มี
โจ้
ครับเราเราเราเจ้าของช่องจะรู้ได้ไงว่ามันมียอดยอดยอด
ปัญหาค่ะ
เอฟ ซี สั่งครับ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมีแบบสลิปเหมือนกับชา
เรามีแอดมินแจ้ง
สลิป
มาดี้เหมือนกันหมด
ให้ไง
มันชามานี่
นะ
ใช่
ใช่ไหม
ครับเหมือนกันอะไร
ค่ะเรามี
อ๋อ
รูทีนเหมือนกันหมดเลยครับจะมียอดให้เราเลย
เรามีสมุดให้อยู่แล้วว่าอันนี้มาของช่องนี้นะคะเดี๋ยวเรามีอัปเดต
ครับ ครับ อ๋อครับผม
นะครับแค่เพียง เอฟ ซี ของช่องใครเนี่ยนะครับก็คือสามารถแจ้งช่องได้เลย
ครับผมอ่า
ที่ผมคอยพูดอยู่บ่อยๆว่าสั่งกับยูทูบเบอร์ทุกคนได้เลยนะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนสร้างรายได้
อ่า ครับผมครับครับ ครับผมขอบคุณมากครับปู่พูดดีมากครับผมพูดดีมากมาก
นะครับนั่นแหละ
ใช่
ในส่วนของคอมมิชชั่นบอสแจ้งหน่อยครับ
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับหนึ่งคอมมิชชั่นนะครับหนึ่งคุณได้คอมมิชชั่นสอง
ครับ ครับ
คอมมิชชั่นต่างหาก
นะครับคุณจะได้โบนัสนะครับในในแต่ละเดือนใช่ไหม
อ่าโบนัส
โบนัสคือจะมาเป็นรอบค่ะ
มาเป็นรอบ
เป็นรอบ
คือจริงๆแล้ว
เป็นรอบ
บางทีอาจจะมาเป็นทองบางทีอาจจะมาเป็นเงินสด
อ่าทอง
อ๋ออ๋อครับ
หรือถ้าช่วงไหนที่โปรเที่ยวเราสามารถเที่ยวได้จริงๆลีอาตั้งใจไว้นะมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแต่ว่าช่วงนี้คือด้วยสถานการณ์
ครับ
ครับ
ต่างๆ
โควิด
แล้วก็จะปรับให้ตามสถานการณ์นะคะ
ครับ
ครับและที่สำคัญนะครับที่ผมชอบมากครั้งที่แล้วผมไปครับเรือยอชต์คู่เลยครับโอ้ย
โอ้โห เรือยอชต์
กิน
นะครับ
คู่
เป็นยังไงคะปู่กินกินยังไง
ถ้าโอ้โห นะครับผมพายเรือรอบนะฮะดีดนะวนอยู่นั่นแหละ
ทุกทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายไหมคะปู่
ครับไม่มีครับไม่มีนะครับแชมเปญมาโอ้โหนะครับ
เรือยอชต์คู่ฮะ
คือคือด้วยด้วยความที่เป็นลีอาค่ะเราเราเป็นคนที่ชอบความสนุกสนานเราเป็นคนที่ชอบกิจกรรมเราทำ
สารพัดนะฮะ
อืมครับ
ตลอดกิจกรรมกับวัดกิจกรรมกับโรงเรียนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแล้วก็คือตัวนุ้เองเนี่ยเป็นรองกรรมการบริษัทซึ่งก็จะมีทางบิ๊กบอสอีกที่อยู่ทาง
ครับ อืมครับ
ปราจีนบุรีนะคะที่เป็นเจ้าของสักอุบลอุบลฟาร์มเนาะเดี๋ยวอีกหน่อยคนจะได้เปิด open ให้คนได้เข้าชมนะคะเนื้อที่ก็ประมาณสักเท่าไหร่นะสี่สี่ร้อยไร่นะคะในนั้นก็จะมี
ครับ
ทุกคนได้มีโอกาสไปแน่นอน
หมด ใช่เดี๋ยวอยากพาทุกคนไปแล้วไปทำกิจกรรม
ครับ
เพราะว่าลุงพลชอบมากนะครับเพราะว่ามัน
ที่
อืม
เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
เกษตรค่ะ
เกษตร
เกษตร
เป็นเกษตรทั้งแบบแบบอินทรีย์แล้วก็เป็นแนวเกษตรผสมผสานใช่คือทุกอย่างจะอยู่ในนั้นหมดไม่ว่าจะเป็นเอ่อเดี๋ยวต่อไปสมุนไพรตอนนี้คือเรากำลังทำสมุนไพรเองที่ที่เป็นแบบอินทรีย์นะคะตอนนี้ก็มีส่งกับบริษัท
ออกกันไนท์ ใช่
สวัสดีครับผู้ชมเข้ามาเลยครับหมื่นคนเข้ามาเข้ามา
พวกเอ่อ บริษัทที่เขาเรียกอะไรทำสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีจัดส่ง
อ่า
แต่ว่าในอนาคตเนี่ย
สวัสดีครับอ่ามีคอมเมนต์ไหมผมธนันชีวสุด
รีอาก็ ก็มีแผนอยู่ว่าในเรื่องของสมุนไพร
เดี๋ยวครับ
เราก็จะมี product ออกมาเยอะแยะแล้วค่ะ เป็นโปรเจกต์แต่ว่าตอนนี้คือก็นำร่องตัวนี้ก่อนนะคะนำร่องเป็นตัวลดน้ำหนัก แล้วก็
สวัสดีครับปู่สวัสดีพี่ธนันนะคุณจิตนาสวัสดีครับคุณดาวสวัสดีครับอ่า
ตอนนี้ก็กาแฟน่าจะอีกสักไม่เกินสองเดือน เพราะว่า ต้องหาสูตรที่หนึ่ง ลูกค้ากินแล้วได้ผลลัพธ์คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายนะคะ แล้วก็
อืม
สวัสดีทั้งร้อยแปดท่านครับ
จัดโปรให้กับตัวแทนเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ที่เยอะแล้วก็อยู่ได้ทุกคน
อืม อืม
happy นะคะ ก็รายได้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
สวัสดีคุณชัชดาพรสวัสดีคุณเนม
เหมือนปู่ได้ ประมาณนี้
อืมครับ
สวัสดีครับ
ก็สำหรับ <laughs> สำหรับใครที่อยากมีรายได้ก็สามารถทักเข้ามาเลยนะคะ ทักหาปู่มุนีก็ได้ ทักหาปู่มุนีได้เลยค่ะบอกว่า
คุณปานีบอกปู่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องแบ่งธนันเลยไม่ใช่ธนันไม่เอา
มาจากปู่มุนีได้เลย ค่ะ
อืม
หรอก
นะครับก็นะ
ก็ประมาณนี้นะคะ
เอาไว้ธนันขายเองก่อน
ครับกราบขอบพระคุณนะครับเอฟ
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
ซี
ก็ฝาก
นะครับ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
อ๋อมาดามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากัครับ
บ
มาดามนะครับ
สวัสดีครับคุณ
ครับ
รับรองฮะดีดหายแน่นอน
หลอดสวัสดีครับคุณยุพินสวัสดีคุณวิรัตสวัสดีครับให้ปู่ไปเอากล้องในบ้านลุงด้วยอ๋อ
เรื่องกาแฟ นะครับ ขอผมลองก่อนนะครับผมกำลัง test อยู่มีหลายตัวมากนะครับกำลัง test
เดี๋ยว เอ่อน้องน้อง
ก็เรียบร้อยครับเป็น
อ๋ออันนี้กิจกรรมกันเสร็จแล้ว
เอ็มน้องเอ็มน้องเอ็มเดอร์ไป
เป็น
เหรอคะ
เอาให้แล้วนะครับเอาแล้วนะครับ
ผลิตภัณฑ์ ของรีอาครับรีอาครับ
โมโห นะครับโค้ชบอก
แต่คุณปานีอ่าน้อง
รีอา
นะครับนั่นแหละครับสังคมจะกลับไปหาเขาเองนะครับ
เอ็มเดอร์ไปเอาแล้วนะครับ ธนันทานข้าวด้วยกับเออธนันอยู่ไหนแล้ว คุณธนัน
อ๋อใช้ผม
ไปดูข่าวอ๋อไม่เป็นไรครับอย่าไปสนใจครับข่าว
ขอบคุณมากครับพี่ต้าครับผมไซเอ็ม
มันเหนื่อยครับ
นะฮะขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เหนื่อย
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของรีอาครับผมผลิตภัณฑ์อ่าลดลดหุ่น
คุณปานีโอเคค่ะปู่เดินไปแล้วหน่อยปู่เดินไปแล้วโอ้กล้องนี่ทำไมมันชัดจังเนาะ
ลด น้ำหนักครับผม ก็ ฝากด้วยครับฝากอ่า เอฟ ซี ด้วยนะฮะ เอฟ ซี ก็ฝากถ้าใครต้องการผลิตภัณฑ์
ก็จริงๆจริงๆคอมมิชชั่นเนี่ยจะให้กล่องละเก้าสิบบาทอยู่แล้ว
ลดหุ่นลด น้ำหนัก นะฮะ ก็สั่งซื้อได้ครับสั่งซื้อทางแอดมินได้ทางบริษัทได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะฮะปักหมุดไว้ให้นะครับก็
สวัสดีค่ะ
ปักหมุดไว้ให้แล้วก็
รีอา
สั่งได้นะครับผมแล้วฝากบอกฝากบอกมาจากช่องด้วยครับของยูทูบเบอร์ทุกช่องครับฝากบอกด้วยนะครับอ่ายูทูบเบอร์ทุกช่องครับหรือว่าช่อง Vios Channel ครับบอกว่าช่อง Vios Channel นะครับ ฝากด้วยนะครับ ไลน์นี้ก็คลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอลงเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ มืดตึ๊บเลย